แชร์ภูมิใจเสนอนะคะจิ๊กก็รีเควสมาขอตัวเชื่องๆนะสีอะไรก็ได้แล้ก็เจอตัวนี้มันน่ารักมากันเขาแบบเขาอ้วนมากทุกคนนี่คือนกอ้วนที่ต้องลวนน้ำหนักหนูต้องลวนน้ำหนักหนูต้องลวน้้ำหนักนะคะชีวิตน,นี้ไม่เคยเลี้ยงนกอ้วนมากกว่านี้ตัวแรกเลยอ้วนแบบทุกคนมันดมได้ นี้เลยแบบคุยกับเขาเงี้ยเลย,ยแล้วยิ่งถ้ามีตัวเดียวเขาจะติดเรามากเลยเว้ยจริงๆเลี้ยงไม่ยากเลยค่ะจิว่ามันแบบก่อนอื่นต้องเข้าใจนะว่าเล็บเขาแหลมปะเขาแหลมเขาวิธีกันที่เขาจะเดินหรือจะทําอะไรเขาจะใช้ปาก ส,ส่วนใหญ่มันอาจจะมีการกัดการจิกบ้างคือต้องเข้าใจธรรมชาติของนกก่อนนะคะเข้าใจธรรมชาติของการอึของเขาเขาจะอึอยู่ดีๆเขาปวดอึเขาก็อึเราก็ต้องแบบอ๋อแล้วก็เช็ดออกไม่ใช่แบบวายอึอะไรเงี้ยไม่งั้นเราจะเลี้ยงเขาอย่างไม่สงบสุขเพราะเขาอึเยอะมากแล้วก็ ค่ะไม่ใช่ทุกตัวที่จะเชื่องขนาดนี้ไม่ใช่ทุกตัวที่จะกัดน้อยบางตัวก็กัดแบบหืมสุดๆแต่เขารักเราอะไรเงี้ยเขาติดเราแต่เขาไม่ชอบให้จับเราก็มีคือมันก็เหมือนคนเลยะคะ่ะว่านิสัยมันต่างกันวิธีการเลี้ยงง่ายมากก็คือมีกรงให้เขานะคะมีอาหารทันยพืชแล้วราคาไม่แพงของเล่นจกกะจุกกระจิกซื้อเจเจได้ราคาถูกมากค่ะแล้วก็เปลี่ยนน้ำทุกวัน หรือว่าถ้ามีกระบอกน้ําก็ได้ไม่ต้องเปลี่ยนทุกวันมันก็จะสะอาดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วเขาชอบลงไปเล่นในน้ําแล้วก็มีถ้วยน้ําเล็กๆเ,เพื่อให้เขาแบบลงไปวิ่งลงไปกิ้งกิ้งอาบน้ําอาบน้ํานกชอบอาบน้ําค่ะแล้วก็ห้ามอยู่ห้องแอร์ห้ามอยู่เอาโดนะคะเพราะว่านกเขาค่อนข้างจะบอบบางห้ามเลี้ยงนกบานไม่งั้นเดี๋ยวเขาป่วย เตรียมหลับพลังของลูกอีกสามตัวได้เลยกำลังจะมีนกใหม่ละนกอึอใส่บ่อยๆค่ะแบบอยู่บนหัวบนไหลบนเสื้อผ้าใครที่แบบโอ้ยกำลังแบบใจไม่ไมดีอะไรเงี้ยใจเศร้าใจแบบเราต้องการสั์เลี้ยงแล้วเลี้ยงหมาแมวไม่ได้เลี้ยงอะไรไม่ได้เลยเลี้ยงหนกฟอพัดฟอพัดค่ะมีตั้งแต่ราคา สองพันสามพันนันจีซื้อตัวนี้มาเลยละรราคาะเจ็ดพันห้าเพราะว่าเขาตาแดงแล้วก็เป็นไดรหลดอาจจะเป็นสีที่ค่อนข้างจะนิดหนึ่งเนาะแล้วก็อาจจะมีเมื่อก่อนช่วงที่นกราคาผิกพิก,พกจีซื้อมาในราคาสองหมื่นห้าแต่ตอนนี้ราคาลดแล้วตัวที่นจีซื้อมาเหลือหนึ่งหมื่นบาทเป็นสีแบบขาวฟ้าๆนั่นลัะมาก ขีดฟิลเลอร์ใต้ตาเป็นก้อนไหมอยู่ที่คุณหมอใครอยู่ที่เทคนิคค่ะไม่ใช่อยู่ที่ฟิลเลอร์อยู่ที่คุณหมอล้วนเลยค่ะกินนั่งนานคุณเจอนมอลมอนที่น้ำหนักไม่ลดวนอ่ะโอ้คุยคุยคุยเหรอ ขุยขคุยจุ๊บจจุ๊บนเล้วอาโชว์เขาหน่อยโชว์เขาหน่อยก็้ยคุยอ่ะหมูนี้บอกให้จุ๊บจุ๊บเนี่ยชอบกัดผมกินผมเล่นใครผมน้อยอย่าเลี้ยงนกชอบแท้ น่าจานคอมเมนต์อ่านคะ่ะแต่อ่านไม่ทันลกออนวันนี้มีแพลนไปไหนหรอคะวันนี้ไปหาคุณอาคะ่ะวันนี้วันแม่แล้วจีโตมากับคุณอาสาว <c oughs> อะไรทำไม <c oughs> น้องร้องเพงลงกงหัวจุกได้ไหม,มไม่ได้เคยลองฝึกคุกกี้คุกกี้ลองดูไหมคุกกี้ มึงไลฟ์อยู่ใครอเอดิตหรอพี่สาวคุยกับกคุณแม่อยู่น้องแท้ผ่มอ้ายดังมากดังอะไรอะไรแมวแมวันสวยมากนั้นโอ้ยแฮปปี้มาสเตอร์เดย์เฮลโลเบบี้นี่นี่แม่เฮ้ยท <baby>. ุกคน บู่ Thank you Happy Mother's d in Thailand in Thailand Yes พูดภาษาฟิลิปปินส์หน่อยค่ะแบบเออตะกาล็อก s e ตะกาล็อก to ฟิลิินแฟนดังอารนมกันดังฮบนมกันดังมกันดัง is good afternoon อ๋นี่แม่งกี่เหมือนไหมอุ้ยูจุบจุบแล้ว Jijik, jijik, rukun. Sana, oh, aku ada di sana. Komusta, kayo? Komusta, kayo? Filipinas, eh, Ay hari Filipines, eh, <tutuk> iya. Nyemua, nah, maganda, maganda, very. หน้เหมือนเขาบอกว่ามึงแบบว่า we, we look like twins มึง you a <and> n really why <Wow. S 1> yeah so happy because y o u very beautiful like mama like mama เอ้ยยังไงอเจ้ด้วอ่ออเจอย่างนี้โอเคแม่สาวมากเขาบอกว่ายูลุกโศยยองยองมามา Mama have lots of wrinkles already. Spanish. Espanol Oh, only me. She also speak. So, so we have like a little bit Spanish, right? Yes, yes. So i me. She Spanish, na. Oh. Because uh, Philippines have lots of Spanish before, just like Thailand and Oh. Uh, just like England, right? What wrong? เขาบอกว่าสเปน i ิชก็เหมือนแบบว่าคนไทยเป็นแบบเซวจีอะไรเงี้ยคนฟิลิปปินส์ก็จะแบบเซวสเปน i ิชเยอะค่ะ <Yes. S 1> คุณแม่พี่นินจีสวยมากๆเลยค่ะคาราเี้ไมค์พี่เนเปลาหมามาะเนี่ยมีคนมามะแบบปังยิดนะไม่มีเมคอัพเลยนะ <laughs> ปงังยิดแปลว่าหน้าเกลียด Yes. Pangit this mean ugly. It's <laughs> <right, now>? uh, <laughs> to make to mama beautiful. How? Ah, ah, beautiful. Natural beauty. Natural wrinkles and natural. Mama's? What? What? Mama, you know? <laughs> where? you Where? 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 do you what Where? which Philippines. you live in Where? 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 I'm here in Antipolo, Antipolo Rizal, and uh, Antipolo. Antipolo Rizal, yes, and our province is Samar. Samar, <laughs> may kay pai. pai. Yes, I'm. I came from province of Samar. Samar. Adobo Philippines, Philippine Aloy, Maka. Yes, adobo aloy. Nanuk na, mama. the uh, base cook adobo. Kung pa, เอ้ยฮัลโหลฮัลโหลไฮมาบูไฮทูมายแฟนส์ฮัลโหลฮัลโหลปูฮัลโหลปอันนี้หลานนะคะคุณพ่อวิงจีเป็นคนจีนค่ะไทยจีนค่ะนี่คนพูดภาษาจีนเดโอเค It's very very big and fun. <laughs> Me too. I like Filipino food. Busalat. salad is, is a, not food. Is no, remember yes, Jelly your favorite. Jelly bean. Jelly bean. There has has no jelly bean in Thailand, but yes. I found but I found in Hong Kong. Yes, in Hong Kong there's jelly bean. I think in in the US also. Oh yeah. Yes. Very nice. Yes. How are you, my baby? I'm going to see my aunties. Aunties? Kok koyui kotin. Olin. Greet them happy Mother's Day, right? Yeah. I have kung malay. Mayha, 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 Happy Mother's Day to them na. Tell them Happy Mother's Day na. Hindi uh, po sa Philippine hino'y kurwalay di. Happy uh, just like Tang magandang me. araw <laughs> ng mga ng mga nanay. Magandang araw ng mga ina. Magandang araw ng mga nanay. Araw ng mga nanay. Magandang araw ng mga nanay. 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 Araw mga nanay. Maligayang araw That's it. <laughs> Salamat po. <laughs> yeah, but, uh, uh, Mother's Day here in the Philippines, we celebrate it uh, on May. On May. Uh, International, International Mother's Day. Okay. It's uh, May. Okay, May. In Thailand, it's. Uh, Today. Yes, because that's the birthday of the queen, right? Yeah. Ok. Bye bye, bye bye mama. Everyone, bye bye. Bye bye, bye. love you baby. Love you. bye you baby. Love you mama. Bye. Ngay <laughs> นาราักไหมทุกคนแม่งกี่โก้ไม่ได้อยู่ไทยนะคะอยู่ฟิลิปปินส์อะไรโอเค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 ,อเค,อเคทำเสียงล,ลย่าเริงทำไมลูกโอ้อ้โอโอเคอ้ใยขย้อนอาหารไม่แม่ คอนเสียงแบบน้องเดือนเนปมาตาลดาดานคุยใหญ่เลยนี่ cher, จอหนะ้าหลังมือโอ๊ยเดินไปเดินไปเดินไปน้องเดือนทำเสียงไงลืมพี่ไตยพี่ไตยคะพี่ไตยคะ่ะกินกาแฟคะ่ะโะกินข้าวเช้าแล้วง่วง เราจะได้ยินเสียงแบบเขาคุย,ยงนงมันก็เป็นเสียงน่ารักนกฟอพาร์ค่ะ you and your boyfriend. Thank you อายอยู่ดีๆก็กัดจะเที่ยงแล้วเดี๋ยวทานเข้าเที่ยงค่ะที่จริงตื่นมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะแล้วก็มิจ้จีจะโอ้ยอยู่ดีๆก็ดุนน่นๆๆเนี่ยอยู่ดีๆเขาก็จะกัด มันเป็นธรรมชาติของเขาซึ่งแม่ก็ไม่เข้าใจว่าหนูเป็นอะไรใจเยน็เยนใจเยน็นใจเย็นใเย็นแล้วก็จะจะับเขามาแล้วก็ใจเย็นลูกใจเย,นจเย,นจเยน็นใจเย็นแมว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 แล้วใจเย็นใจเย็นลูกหนกกัดค่ะเมื่อตะกี้กัด ซึ่งแม่ก็ไม่รู้ว่าหนูเป็นอะไรใช่ไหมธำรมิามาชาองเขาก็วันนี้นะคะใครที่มีคุณแม่อยู่นะคะจริงจีก็ขอให้ทุกคนนะ่ะเจคุ้าใจว่ามันเป็นวันแม่แห่งชาติมันอาจจะไม่ได้สําคัญมากแต่เมื่อไหร่ที่เราไม่มีคุณแม่หรือไม่มีคุณพ่อในวันสําคัญเนะี่ย นรนจๆตั้งแต่เด็กจนโตมาจิไม่เคยมีคุณแม่มานั่งในงานวันแม่ที่โรงเรียนเลยสักครั้งเดียวนะคะเพราะฉะนั้นความรู้สึกมันเศร้ามากใครที่มีคุณแม่อยู่เข้าไปกอดหอมคุณแม่สักหน่อยแล้วก็บอกสุขสันต์วันแม่ไม่จำเป็นต้องมีอะไรให้เขาเลยค่ะจริงๆว่าแค่กอดแค่หอมก็พอนะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็คุณแม่ของทุกคนแข็งแรงผมกำพาภรยา <laughs> เป็นกำลังใจให้จินะคะทุกคนเอเกำลังใจให้จินะพิงจิสูง165ค่ะแต่น้ำหนักไม่บอกมีตาเขาอ้วนอยู่ตอนนี้อะไรแม่แท้ๆค่ะเมื่อตะกี้แม่แท้ๆแต่โแม่นจิแยกกับคุณพ่อเน่นจิแบบหยุดปอสาเอ้ยเอออยู่ปอลส์แม่นจิก็ย้ายไปฟิลิปปินส์หลยไงคะ ทำไมย่ยังไม่ต้องแย่งพูดไม่ได้ไปหาคุณแม่เลยค่ะ Hello from Philippines ใช่ I gotta go now นิงจิจะไปแล้วนะคะเดี๋ยวไปเก็บน้องนกก่อนหยุดกัดแม่หนูตายไปเป็นนกเป็ดน,นะดนี่นี่ Bye-bye.